รัฐบาลรัสเซียได้แสดงความไม่พอใจอย่างรุนแรงต่อสหรัฐ ที่ได้ส่งขีปนาวุธ ATACMS ไปให้ยูเครน เพื่อโจมตีพื้นที่ไครเมียส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสี่ราย โดยรัสเซียยืนยันว่าจะมีมาตรการตอบโต้กลับอย่างแน่นอน กระทรวงการต่างประเทศรัสเซียได้เรียกตัวลินเทรซีเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำรัสเซียเข้าพบเพื่อกล่าวโทษว่าสหรัฐ กำลังใช้ยูเครนเป็นตัวแทนในการทำสงครามพร้อมเตือนว่าจะมีมาตรการตอบโต้อย่างหนักแน่นอน เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมากระทรวงกลาโหมรัสเซียได้แถลงว่ากองทัพยูเครนได้ยิงขีปนาวุธ ATACMS จำนวน ห้า ลูกมายังคาบสมุทรไครเมียโดยมี สี่ ลูกถูกสกัดตกและอีกหนึ่งลูกระเบิดกลางอากาศ กระทรวงกลาโหมรัสเซียยังอ้างว่าผู้เชี่ยวชาญสหรัฐได้ให้ความร่วมมือในการกำหนดพิกัดการยิงขีปนาวุธโดยใช้ข้อมูลจากดาวเทียมสอดแนมของสหรัฐดมิทรี เพสคอฟโฆษกทำเนียบประธานาธิบดีรัสเซียเรียกการโจมตีครั้งนี้ว่าเป็นการกระทำที่ป่าเถื่อน ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่รัสเซียได้เตือนถึงความเสี่ยงที่สงครามยูเครน จะเข้าสู่เฟส ที่อันตรายที่สุดโดยประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินแห่งรัสเซียยังย้ำเตือนถึงความเสี่ยงที่สงครามจะขยายวงกว้างและเกี่ยวข้องกับอาวุธนิวเคลียร์ การประณามสหรัฐในครั้งนี้ต่อการโจมตีไครเมียซึ่งถูกรัสเซียผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของตนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถือเป็นความคืบหน้าที่เพิ่มความตึงเครียด ในสถานการณ์ปัจจุบัน